ความหวังไว้ที่สุดยอดผู้รักษาประตู
Sterling.
เขาเป็นผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเรือรบซะอีกนะครับ
Indeed.
จอห์นสันหลานของจอห์นชาวไร่ได้นำบอลมาวางนะครับและเขาพร้อมที่จะเตะแล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเขานั้นเป็นนักเตะที่มีพลังการยิงดุจปืนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เขาวิ่งมาและง้างลูกนี้และโอ้พลังแห่งปืนใหญ่ถูกยิงออกมาแล้วนะครับ และตรงเข้าไปที่หน้าสเตอร์ลิงเข้าเต็มๆเลยนะครับผมเราได้ทำการจับเวลานะครับ ความแรงของลูกบอลอยู่ที่ 116 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผม มันแทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่จมูกของสกอตสเตอร์ลิงนั้นยังไม่หัก เทรนเนอร์ของเขาได้ออกมาเช็คร่างกายของเขาสักเล็กน้อยนะครับ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวหรือออกจากสนาม แต่ดูเหมือนกับว่าแฟนๆของพวกเขาจะพอใจอย่างมากเลยนะครับ
ยังไหว
และเขาก็เตะไม่เข้า และกลับมาที่สเตอร์ลิงนะครับผมเขาอาจจะดูแย่นิดหน่อยแต่เขาก็พร้อมสำหรับรอบที่2นะครับ และเขาวิ่งมาอย่างเต็มแรงและหัวเต็มข้อและโอ้ บอลนั้นไม่ได้เฉียดมือเขาเลยนะครับ แต่เข้าเต็มหน้า เทรนเนอร์ของเขาลากเขาออกจากสนามโดยไม่ต้องถามกันเลยนะครับ อาแมนสกอตสเตอร์ลิงอาเมน